สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมาสับหน่อไม้เนาะจ้ะมาตัดหน่อไม้ค่ะ กับบ่หลายดอกค่ะ พี่น้องมีอยู่ประมาณสี่ห้าหกหน่อนี่แหละค่ะกะสิมาสับพ่อไปได้เฮ็ดอัน หน่อไม้ส้มเนาะค่ะหน่อใหญ่ๆเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปตัดเนาะค่ะ เดี๋ยวเบิ่ง ตัวใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะ สับ อุ้ย <laughs> ตานายพี่น้องเอ้ย
สับข้างบนลง
อึ๊บ
สับข้างบน
นี่จ้ะเขาตั้งเทิงสิ โอ้ยเสียมกับบ่นี่บ่คือบ่คือฟังพี่น้องอย่าเฝ้าเอาประมีดก่อน บ่คักเนี่ย เนี่ยมีดนี่จ้า มีดเนี่ย อึ๊บ จากมาเก็บหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
ระวังมีดบาดมือ
อึ๊บ หาเครื่องพี่น้องมันแก่โพดทั้งวาง ทางมันหนึ่งนอ
ฟันสิ
ช่วยได้อยู่ สองนอ เออข้างล่างมันแขะมันแก่มันก็เลยตัดยาก อึ๊บ สามนอจ้าเบิ้ง งามงาม อึ๊บ อึ๊บ
ก็ได้ต้มจิ้มแจ่ว
แมน ก็ได้ต้มจิ้มแจ่วเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็สิได้กระปุกน้อยอยู่ดอกติ
เก็บอีก
สี่นอค่ะ โอ้ยทุลักทุเลเลยนะพี่น้องเอ้ยอึ๊บ หานอค่ะ ไปเบิ่งทางผุนมีอีกบ่ สี่นอโอ้ยนับเดี๋ยวจะได้ได้หา โอ้ยอันนี้หน่อยๆอยู่ เอาไว้ก่อน เพีย เพียมีอีกอยู่เด้
หลายโพด เอาขึ้นไป
พกคนไปก่อน
ขึ้นไป
พกคนไปก่อน อึ๊บ มาจ้ามาไปเบิ่งทางพุ่น นี่นี่นอหนึ่ง นี่พี่น้องนอหนึ่ง
ฟันเอา ฟันเลย
เออไหม
มีดฟัน
รวยลาย
เฮ้ย ฟันดีๆสิ
นี่ได้แล้ว
นั่นอยู่เข่า
หน่อเล็ก โอ้ยนี่หน่อนึง
อืมฟันเอาเลย ฟันในในเติมนอน เออ อีกอีกมันสิหัก
โอ้ตะกี้ตะกี้เฮาคือบ่อน ฟันจังซี่เนาะ
ก็ครูก็บอกมึงอยู่ ได้แล้ว
ได้แล้วจ้ะพี่น้องได้แล้วโอ้
นี่เห็นไหม
หน่อใหญ่เลยจ้ะหน่อใหญ่เลย นี่นี่ ทางนี้ หมดแล้วบ่มีแล้ว กบไว้พี่น้องกบไว้ มาค่ะมาเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง นี่
ได้แล้ว เขาแรง
ไปคั้นส้มว่าสักกลับไปต้มกินแก้ว ได้แล้วจ้ะนอนใหญ่ๆอวบๆไปเก็บขึ้นรถค่ะ ไปจ้ะพี่น้องเข้าบ้านคลิปนี้ซ้ำนี้นะคะสวัสดีค่ะ